โตโน่ ดิว และเอิร์นเดอะสตาร์ เป้อารักษ์ ปุ๊กลุกฝนทิพย์วัชรตระกูล บอยปกรณ์ พร้อมคุณแม่ เข้ารับประทานโล่รางวัล ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมความกตัญญูกตเวที ลูกกตัญญูแม่ดีเด่น จากพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าศรีรัตน์ พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ที่จัดขึ้นโดยวิทยาลัยพุทธศาสตร์และปรัชญา ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร โดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรม กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาค่ะ พอรับโล่รางวัลเสร็จ โตโน่ ดิว และเอิร์นเดอะสตาร์ ก็เผยถึงความรู้สึกและความประทับใจที่มีต่อคุณแม่ ให้ได้ฟังกันเป็นครั้งแรกค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยรางวัลนี้เนี่ยคือผมไม่คิดว่าผมจะได้ แล้วก็คือ แม่ก็ไม่คิดเหมือนกันนะว่า
แม่ก็ไม่คิดเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าเราอยู่ตรงนี้เราทำงานเราก็ทำงานไปเรื่อยๆแล้วก็ ปฏิบัติอย่างที่เราปฏิบัติในทุกๆวันไปเรื่อยๆแล้วก็พอวันหนึ่งแล้วเราได้ขึ้นมาเนี่ยเราก็มานั่งทบทวนตัวเองว่าเออ สิ่งที่เราทำ อ๋อมันดีอย่างนี้นี่เอง แต่ไม่ได้ดีเพราะว่าได้รางวัลแล้วถึงดีนะดีเพราะว่าเราได้เป็น ขึ้นชื่อว่าเป็นตัวอย่างของลูกหลายๆคนและเป็นตัวอย่างของแม่หลายๆคนผมอยากให้ทุกคนมองรางวัลนี้ว่าคือจริงๆแล้วที่เราได้เนี่ยยังมีคนอีกหลายๆคนเลยที่ลำบากกว่าเรามีชีวิตอีกหลายๆชีวิตเลยที่คุณแม่หลายๆท่านสู้มากกว่านี้คุณลูกหลายๆท่านสู้มากกว่านี้กตัญญูมากกว่านี้แต่ว่าอยากให้ทุกคนนะครับผมไม่คิดว่าไม่ต้องคิดว่าเอ้ย ได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัลลูกผมเชื่อว่าคุณแม่ทุกคนคิดว่าลูกเนี่ยคือรางวัลชีวิตของทุกคนอยู่แล้วเราต้องปฏิบัติตัว พยายามทำตัวให้เป็นรางวัลชีวิตที่ยิ่งใหญ่ของแม่เหมือนกัน
คือรางวัลแรกในชีวิตครับ ก็ดีใจครับ แล้วก็ เราก็อยากฝากถึงทุกคนนะครับว่าจริงๆแล้ว เรื่องของรางวัลนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ คนที่ทำดีแล้วเราก็ เชิดชูให้ส่วนคนส่วนรวมได้เห็นนะครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ไม่ใช่รางวัลนะครับ แต่เป็นการรักแล้วก็ทำดีให้กับคุณแม่จริงๆในแต่ละวันนั่นคือสิ่งที่สำคัญนะครับ
ก็สำหรับรางวัลนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวเรามากๆเลยนะคะแล้วก็เป็นความภูมิใจของเอิญด้วยค่ะ
คุณแม่ก็ภูมิใจมากค่ะที่ได้เป็นแม่ดีเด่นแล้วก็เพราะลูกเป็นลูกกตัญญูค่ะ
จริงๆบอกรักคุณแม่ทุกปีค่ะแต่ว่าปีนี้ก็อยากจะให้รักษาสุขภาพมากขึ้นค่ะแล้วก็ จะได้แบบว่าอยู่กับลูกๆต่อไปนานๆเลย
ด้านอดีตมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สปี 2010 อย่างสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์วัชรตระกูล พร้อมคุณแม่ หลังจากที่ได้รับรางวัล ก็ต่างยิ้มแก้มปริไม่หุบกันไปเลยค่ะ
อันนี้เป็นรางวัลที่2ค่ะ คือเมื่อวานรับรางวัลลูกดีเด่นไปแล้วค่ะก็ดีใจค่ะที่เหมือนเรามีโอกาสได้รับรางวัลนี้ ซึ่งมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งดีๆที่เราได้ทำก็ มีคนเห็นในความดีที่เราทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะปกติจะไม่ค่อยได้แบบบอกรักแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่ไม่ค่อยมีโอกาสได้อยู่ด้วยกันกับคุณแม่อะไรเงี้ยแต่คือในทุกๆวันก็คือทำเพื่อคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้ว
เห็นคู่แม่ลูกในวงการบันเทิง ต่างเข้ารับโล่รางวัล ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมความกตัญญูกตเวที ลูกกตัญญูแม่ดีเด่นแบบนี้ Entertainment Update ก็ต้องขอร่วมแสดงความยินดีด้วยอีกคนค่ะ
ค่ะยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดี